สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ Vlog ของป๊อปนะครับวันนี้เรามาช่วยน้องชายครับไอ้เหี้ยนัทนะครับ ทำงานหางานให้มันแล้วก็ต้องมาช่วยมันทำอีก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้งานนัทจะรู้ล่วงดีหรือไม่ ครับ
จะหล่นแล้ว
<laughs> ลื่นจัดเลยตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชนะครับไป ใช่ไหมแค่เรามี iPhone กับไม้กิมบองโง่ๆหนึ่งอันไม่โง่นะ
ไม่โง่นะ <laughs> มันก็แพงอยู่นะ
อันนี้ก็ไม่โง่นะ
เดี๋ยวจะ
เป็นไงครับการถ่ายงานแบบไม่มีสคริปต์รับบิบหน้างาน
มันสนุกดีนะ
เล่นสด
มันได้ feel อีกแบบนึง
กูหอมไก่ย่างมากตอนนี้จริง ไก่ย่าง
ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะดูตรงแล้ว
หิวข้าวอะเนี่ย ไม่เป็นไร
น้ำเสร็จเข้าไปกิน
ถึงเสือป่าเมื่อไหร่แยกกันนะ
อยากไปไหนอะ
ไปซื้อเคส
ไปด้วย
คือระหว่างที่นัดถ่ายงานแบบ คือร้านทอดมันหอมมากเว้ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อทอดมันกินกัน
เก่าโล เก่า
ทอดมันขายไงครับ
ขีดละ40 3 ขีด100
ผมเอา100
ใส่ถ้วยใส่ถุง
ใส่ถ้วยครับกินเลย
อ่างเจ้าเช้า รับอะไรคะคุณ
ตอนนี้เราอยู่ในตลาดเยาวราชนะครับ ตอนนี้แยกกับน้องนัทแล้วนะครับน้องนัทไปถ่ายงานส่วนตัว ตอนนี้นัทถ่ายงานเสร็จแล้วนะครับ ตอนมันถ่ายงานเราไปเสือป่ามา ไม่อยากจะบอก ฮะ
ก็เดี๋ยวไปให้หาไป
ไม่ได้ถ่ายแค่มือเดินก็ไม่มีละโอ้โหเนี่ยเช็คงาน นี่ครับเช็คเทปนะครับเช็คเทป ซ่อมเบ้า
โอ้ถ่ายยาวเลยไม่ชอบ
ไม่ซ่อมเลยเหรอไป แค่นี้ก่อนครับทุกคนกินข้าวกันครับ